ทีมข่าวที่ประสบเหตุครั้งนี้ก็คือคุณอัฟนันอับดุลเลาะห์นะคะก็ได้ให้ข้อมูลถึงเหตุการณ์ที่รถยกสูงของทีมข่าวถูกกระแสน้ำพัดขณะที่ลงพื้นที่รายงานสถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทีมข่าวเนี่ยมีความจำเป็นต้องออกจากรถผ่านทางหน้าต่างเพื่อความปลอดภัยก่อนที่รถจะจมน้ำนี่คือเป็นช่วงที่คุณอัฟนันเนี่ยค่ะ ต้องออกจากรถแล้วก็เดินฝ่ากระแสน้ำออกมานะคะขณะนี้ทีมข่าวอยู่ในพื้นที่รอการช่วยเหลือร่วมกับผู้ประสบภัยบริเวณแยกโรงปูนรวม
ครับ
10 กว่าคน หลังเกิดเหตุชาวบ้านในพื้นที่ได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นนำทีมข่าวขึ้นเรือไปยังจุดปลอดภัยกว่านะคะปัจจุบันในเวลานี้ทีมข่าวและชาวบ้านอีกหลายคนขึ้นไปอยู่บนรถ GMC ของทหารซึ่งจอดอยู่ใกล้เคียงเนื่องจากฝนยังตกและก็ระดับน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เวลาสักประมาณตีหนึ่งเนี่ยค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานอยู่ระหว่างการเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือแต่สภาพอากาศในพื้นที่ค่ะก็มีทั้งฝนลมแรงแล้วก็กระแสน้ำเชี่ยวทำให้การเข้าถึงพื้นที่ทำได้ยากค่ะต้องรอให้สภาพอากาศเนี่ยเอื้ออำนวยก็คือรออีกทีเช้าวันนี้นะคะ และช่วงเวลาสักประมาณตีสองค่ะมีการประสานงานไปยังหลายหน่วยกู้ภัยได้แก่ปอเต็กตึงร่วมกตัญญูหน่วยบรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือมทบ 42 มูลนิธิคนช่วยคนและมูลนิธิเพื่อนพึ่งพานะคะ ทุกหน่วยงานระบุว่ายังไม่สามารถเข้าถึงจุดที่ทีมข่าวและชาวบ้านอยู่ได้เนื่องจากกระแสน้ำแรงและสภาพพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยโดยเฉพาะช่วงที่เป็นทางตัดรถไฟทำให้ทั้งทางเจ็ตสกีแล้วก็เรือเนี่ยค่ะไม่สามารถฝ่าเข้าไปได้ในเวลานี้แต่ว่าทุกทีมยังคง standby อยู่ในจุดที่อยู่ใกล้ๆนะคะและพร้อมเข้าช่วยเหลือทันทีเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นคุณผู้ชมมีภาพบางภาพนะคะที่ทีมข่าวของเราถ่ายเอาไว้ระหว่างที่ ได้มีการอยู่บนรถ GMC นะคะคุณผู้ชมแล้วก็อยู่กันแบบนั้นกับชาวบ้านอีก10กว่าคนเนี่ยค่ะภาพนี้ถ่ายตอน 3 ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ครับก็เป็นภาพระหว่างที่ทีมข่าวเนี่ยออกจากรถข่าวไปแล้ว แล้วก็ขึ้นรถทหาร แล้วก็มีชาวบ้านอยู่รวมๆกันเนี่ยคือ 18 คนด้วยกัน เดี๋ยวจะมีอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่ทีมข่าวเนี่ยคือออกมาจากตัวรถนี่เป็นภาพนี้
โอ้โห
รถข่าวนะครับนี่คือรถข่าวไทย PBS
ครับ
ระดับน้ำมันท่วมสูงขึ้นเรื่อยๆจริงๆมันมีรายงานจากทีมข่าวในพื้นที่บอกว่าคือตอนนั่งกันอยู่ในรถระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆจังหวะนั้นประเมินละว่าน้ำมันน่าจะหนักมากก็เลยเปิดกระจกแล้วก็ปีนกันออกมา
ค่ะ อืม
ปีนกันออกมานอกรถคันนี้
คุณผู้ชมดูระดับน้ำนะครับน้ำสูงมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยคือทางทีมข่าวของเราเนี่ยได้คุยกับทางช่างภาพนะครับคุณชยางกูลนักร้องนะครับบอกว่าระดับน้ำ
อืม
แตะพื้น ท้องรถแล้วนะครับแตะท้องรถแล้วแล้วก็น้ำยังขึ้นเรื่อยๆยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเพราะว่าทีมของ ทีมเรือของทีม เพื่อนพึ่งพาคว่ำ
ครับ
ตอนตี 3ครับ
อืม
ทำให้ขณะนี้ยังอยู่ที่เดิมนะครับคุณผู้ชมก็ตามภาพแรกที่เห็นไปแต่ว่าระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆหลังตามคาดการณ์ของระดับน้ำ ตั้งแต่6 โมงเช้าวันนี้เป็นต้นไปจะเป็นช่วงเวลาที่น้ำสูงสุดนะฮะ
ค่ะคุณชยางกูเนี่ยได้มีการติดต่อประสานงานกับทางหัวหน้าช่างภาพเมื่อสักครู่นะคะคุณผู้ชมบอกว่าตอนนี้น้ำจะถึงตัวแล้วแล้วก็ระหว่างที่มีการสื่อสารพูดคุยกันเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ที่พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือ ทั้งทีมข่าวแล้วก็ประชาชนที่ติดอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะโทรเข้าไปพอดี
ครับ
ก็เลยต้องวางสายก่อนนะคะคุณผู้ชมเราพยายามติดต่อแล้วก็พยายามติดตามการช่วยเหลือทีมข่าวแล้วก็ประชาชนที่ติดอยู่ด้วยกันนะคะคุณผู้ชม
โอ้
อืม
ซึ่งในพื้นที่เองตอนนี้เนี่ยค่ะต้องยอมรับนะคะว่าสถานการณ์ค่อนข้างที่ จะน่ากังวลนะคะแล้วก็เราก็ส่งกำลังใจให้กับทีมข่าวและประชาชนที่อยู่ด้วยกันทุกๆคนเลยนะคะ
ครับ
ครับ
รวมไปถึงทีมงานทุกทีมด้วยซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ทีมข่าวของเราทีมเดียวที่อยู่ในพื้นที่หาดใหญ่นะคะมีทีมพี่ๆช่างภาพสำนักโทรทัศน์ที่ก็ลงพื้นที่ไปทำข่าวในครั้งนี้ด้วยก็จะมีการบินโดรนแล้วก็ดูภาพมุมสูงของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามาให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะเมื่อวาน ทีมข่าวเนี่ยจากเป็นทีมข่าวเนี่ยเป็นผู้ประสบภัยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับเดี๋ยวก็จะน่ามีภาพมุมสูงเป็นภาพโดรนให้คุณผู้ชมได้เห็นกันแต่ว่าภาพนี้ก็คือเป็นการอัปเดตล่าสุดจากทีมบก.บรรณาธิการของคุณอัฟนันนะคุณผู้ชมคืออธิบายความยากลำบากในการเข้าไปช่วยเหลือนะครับมีการโพสต์บอกว่าทุกทีมเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงผู้ประสบภัยทั้งทีมข่าวแล้วก็ชาวบ้าน18ชีวิตที่แยกโรงปูนได้ ปัจจัยหลักๆมันมาจากกระแสน้ำที่เชี่ยวครับแล้วก็มีฝนตกลงมาในขณะเดียวกันเนี่ยคือบางจุดเนี่ยมันเป็นจุดตัดทางรถไฟทีนี้พอเรือเจ็ตสกีจะเข้าไปถึงเนี่ยเจ็ตสกีพอจะเข้าไปถึงปรากฏว่าไม่สามารถขับฝ่าไปได้เรือก็ไม่มีขนาดใหญ่พอตอนนี้สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือต้องรอให้ฝนหยุดแล้วก็รอให้กระแสน้ำช่วงเช้าเนี่ยมันนิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวทีมกู้ภัย standby ในจุดที่ไม่ห่างจากที่ทีมงานแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยหลบอยู่ก็น่าจะเข้าไปช่วยเหลือได้แต่ณเวลานี้ต้องบอกว่าระดับน้ำยังสูงอยู่และชาวบ้านและทีมข่าวไทย PBS ก็ยังรอความหวังและอยู่กันแบบนี้นะครับ
ครับเช้าวันนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ระดับน้ำเพิ่มสูงที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูภาพมุมสูงให้คุณผู้ชมดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับเช้าวันนี้ฝนหยุดแล้วหรือยังชาวบ้านยังคงรอความช่วยเหลือกันอยู่คุณผู้ชมนี่เป็นภาพบรรยากาศสดเช้าวันนี้เลยนะครับ จะเห็นว่าระดับน้ำยังคงท่วมเต็มพื้นที่นะครับและตามท้องถนนก็จะมีรถที่จอดอยู่กลางน้ำแบบนี้ จอดมานานหลายวันแล้วนะคุณผู้ชมจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือแยกอุดมพาณิชยการนะครับก็อยู่ในพื้นที่เมืองหาดใหญ่เลยนะครับจุดนี้แยกไม่ออกเลยว่าตรงไหนเป็นคลองตรงไหนเป็นถนนนะครับเพราะว่าน้ำท่วมสูงหมดเลยทุกจุดนะครับแล้วก็จะเห็นว่าระดับน้ำเนี่ยก็ยังสูงอยู่แทบจะไม่ลดลงจากเมื่อวาน
ครับ
เผลอๆบางจุดอาจจะสูงกว่าเมื่อวานนี้ด้วยซ้ำนะฮะสำหรับเช้าวันนี้นะฮะ
ครับแยกอุดมพาณิชยาการเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นรถที่ตอนนี้น้ำมันท่วมอยู่คือถือว่าเป็นพื้นที่สูงคือก่อนหน้านี้มีการเคลื่อนย้ายรถเนี่ยมาจอดไว้ตรงนี้แต่ถ้าจากที่ทีมข่าวไทย PBS ของเราเนี่ยสำรวจภาพถ่ายเช้านี้เนี่ยเอาโดรนขึ้นไปบินคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าน้ำมันท่วมสูงขึ้นที่รถเนี่ยครึ่งคันไปแล้วระดับน้ำในตัวเมืองหาดใหญ่ณเวลานี้ถ้าดูจากภาพมุมสูง ก็ยังท่วมสูงอยู่ แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าในพื้นที่เช้าวันนี้เท่าที่เห็นนะคะไม่ได้มีฝนตกลงมาเพิ่มเติมนะคะแล้วก็น้ำค่อนข้างจะนิ่ง น้ำนิ่งแบบนี้การเข้าช่วยเหลือประชาชนน่าจะทำได้ง่ายมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมขณะเดียวกันก็มีการอัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับการช่วยเหลือทีมข่าวของเราที่ติดอยู่แล้วก็ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นี่นะคะ มีความพยายามจากทางมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาที่จะเข้าพื้นที่เพื่อช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นบรรยากาศเช้านี้นะคะแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อคืนทีมงานรายงานนะคะบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกทั้งคืนไม่หยุดเลยนะคะ
ครับ โอ้นี่เพิ่งจะหยุดนะคุณผู้ชมก็คุณผู้ชมจะเห็นว่าในพื้นที่เองเวลาเราใช้ภาพโดรนเนี่ยจะมีบางช่วงที่สัญญาณอาจจะติดขัดอย่างที่ข้อมูลที่เราได้มาสอดคล้องกันนะครับจากทางคนในพื้นที่เองนะครับก็บอกว่า
ครับ
ตอนนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเองโทรศัพท์เองเนี่ยคือมันมีปัญหาหลายจุดเหมือนกันนะครับสัญญาณเนี่ยก็อาจจะทำให้ค่อนข้างอ่อนนะครับทำให้การสื่อสารเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากทีเดียวนะครับคุณผู้ชมก็อาจจะทำให้ภาพที่เราได้เห็นเนี่ยก็อาจจะมีขลุกขลักอยู่บ้างนะครับคุณผู้ชมแต่เราก็จะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพให้มากที่สุดนะครับว่านี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและชาวหาดใหญ่ต้องเผชิญอยู่ณเวลานี้นะฮะ
ค่ะระหว่างนี้เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราอยู่ระหว่างการติดต่อกับทีมที่ติดอยู่กับประชาชนในพื้นที่หาดใหญ่นะคะ คือสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยไม่ค่อยจะดีแต่ว่าโทรศัพท์ของทีมข่าวของเราเนี่ยชาร์จแบตเต็มแล้ว
ครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีในการติดต่อสื่อสารนะคะคุณผู้ชมอยากจะให้ชวนติดตามการช่วยเหลือแล้วก็ภารกิจในเช้าวันนี้ด้วยนะคะ
กันไปเอากระเป๋าที่โรงแรมครับพ่อแม่พี่น้องพี่เดินกลางเดินกลางถนน โอ้ เดินค่อยๆก้าวไปนะ
โอ้
โรงแรมเราอยู่ข้างหน้านี่ครับ
คุณผู้ชม นี่เป็นภาพจากทีมไทย PBS นะครับที่อยู่ในพื้นที่ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าการเดินลุยน้ำเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแล้วน้ำเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียวไม่รู้ว่าจุดไหนเป็นอะไรยังไงนะครับจุดนี้ก็ใกล้ๆกับโรงแรมที่พัก
ครับ อืม
เดี๋ยวค่อยๆ
คือ
เนี่ย
ไป
เป็นจังหวะที่กำลังจะเดินกลับไปที่โรงแรมที่พักแล้วคุณผู้ชมลองดูจากภาพคือน้ำมันค่อนข้างสูง
ค่ะ
ก็เป็นภาพลักษณะแบบนี้นะครับ
เนี่ยค่ะเป็นคุณสมชายเสียงใสนะคะเป็นผู้จัดการช่างภาพสำนักโทรทัศน์
กันไปเอากระเป๋าที่โรงแรมครับพ่อแม่พี่น้องพี่เดินกลาง เดินกลางถนน
ที่พยายามจะกลับเข้าไปโรงแรมเพื่อเอาอุปกรณ์เพื่อมาถ่ายภาพให้กับคุณผู้ชมนะคะซึ่งคุณสมชายเนี่ยโพสต์เอาไว้ใน Facebook บอกว่าทางพนักงานโรงแรมเนี่ยได้บอกคุณสมชายบอกว่าโรงแรมเนี่ยน้ำไม่ท่วมหรอกครับไม่เคยมีน้ำท่วมมาก่อน
ครับ
แต่คุณผู้ชมดูสิคะ เนี่ยค่ะ ขนาดพนักงานโรงแรม confirm แล้วนะคะว่าน้ำไม่เคยท่วมแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเป็นในลักษณะแบบนี้ค่ะ ก็พยายามจะเดินกลับเข้าไปที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ไปเอาอุปกรณ์ต่างๆออกมา และเช้าวันนี้ภาพจากการบินโดรนเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ก็เกิดจากฝีมือของคุณสมชายนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ก็ยังต้องทำงานกันต่อนะคะ
ใช่ครับทีมข่าวก็ทำงานเต็มที่เหมือนกันในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ทำงานเต็มที่กู้ภัยอาสาก็ยังทำงานเต็มที่คือถ้าไปดูในกลุ่ม เกี่ยวกับหาดใหญ่นะฮะที่นี่หาดใหญ่กลุ่มที่เป็นสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับหาดใหญ่เนี่ยคุณผู้ชม
ครับ
คือเช้านี้ยังมีคนโพสต์อยู่เลยแล้วบอกว่าติดมาตั้งแต่วันศุกร์ละอยู่ที่บ้านยังออกไม่ได้นะครับคุณผู้ชมจนเช้าวันนี้ก็ยังติดแล้วก็ขอความช่วยเหลือกันอยู่นะครับนี่ก็จะเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณวันนี้ด้วยนะ
ค่ะ